คู่เนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องเพิ่มศักดิ์เองก็อยู่ที่โต้งปภาวรินทร์ฟาร์ม 3 กันยายน พ.ศ. 2566 นะครับ ตอนนี้ผมก็สิพามาเปิดราคาหน้าคอกกันนะครับ จ่าโต้งครับ รายงานตัวให้พี่น้องรู้จักนะครับ
สวัสดีครับ โต้งปภาวรินทร์ฟาร์มนะครับ
โต้งปภาวรินทร์ฟาร์มนะครับ มื้อนี้มีควายมาแบ่งพี่น้องจักตัวครับ
แม่ลูกหนึ่งแล้วก็นี่แหละครับ สองตัวนี้ครับ
สองตัว เอาสองตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ แม่นครับ อยู่ในกล่อง อยู่ในเฟรมแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เริ่มแรกเลยครับ เอาตัวผู้ก่อนเนาะ
ตัวผู้ครับ
ผู้สูงหลายปานใดครับตัวนี้
ตัวนี้สูง 145 147 ครับ ประมาณนี้ครับ
145 ถึง 147 นะครับบ่ได้วัดโดนแล้วเนาะ
ประมาณนี้ ครับ โดน โดน โดนเติบแล้ว
ผมเนื้อหนังดีครับตัวนี้นะ
แข้วเพิ่งล้นได้อาทิตย์หนึ่งว่าหั่น
แข้วเพิ่งล้นได้อาทิตย์หนึ่งนะครับผม ลำตัวยาวดีเนาะ
ครับ
สูงยาวอลาดเลยพี่น้อง ตัวผู้เป็นลูกของตัวใดครับ
ตัวนี้ลูกเก้าเจริญครับ แต่ใบเสียครับตัวนี้
ลูกเก้าเจริญใบหายไป
ครับ
ได้โดนเติบแล้วเนาะครับเนาะ
มาเสียอยู่นำเจ้าของนี่ละ
ถ่ายดีเด้อครับพี่น้องนะครับ ที่สำคัญไข่เพียงกันเนาะตัวนี้
ครับ ไข่งามครับ
โอ้ย พี่น้องครับ ไข่งามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กะโหลกกะกว้างดี กระดานเขากะเปิดดีนะครับ
ใหญ่ดีครับ
ใหญ่ อัตลักษณ์ควายไทยครบชัดเจนนะครับผม
ครบครับตัวนี้
เขาตั้งราคาไว้หลายปานใดครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ 55,000 ครับ
55,000 พี่น้องครับผม พี่น้องผู้ที่อยากได้ควายนะครับ ไปเลี้ยงเขาคอกเขาฟาร์มนะครับ คุ้มคอกคุ้มฝูงนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หาจ่าโต้งนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรผมปักไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ตัวต่อไปเลยครับ
อันนี้แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูก แม่แยกลูกเขานี่
เดินหัวใจลูกตัวเดียว ตัวแรกตัวแม่ ตัวแรก
ได้ลูกตัวแรก ครับ ได้ตัวแม่ไปแล้วนะครับ
ครับ ผสมแล้วเดือนหนึ่ง
ผสมเดือนหนึ่งแล้วนะครับ
บ่เดือนครับ วันที่ 29 29 เดือนของหัน 29 สิงหาครับ
29 สิงหา
แม่นครับ 29 สิงหา
เขาสูงหลายปานใดครับ ตัวแม่
141 ครับ ประกันไว้ 140
ประกันไว้ 140 นะพี่น้องนะครับผม อัตลักษณ์ควายไทยครบชัดเจน เขาเปิดดีนะครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำเนาะ จ่าโต้งเนาะ ครับผม ตัวนี้ โอ้ อัตลักษณ์ควายไทยก็ครบนะครับ อ่องใหญ่ เล็บใหญ่นะครับ พูดหน่อยพี่น้องครับผม
เงาหางก็ดีครับตัวนี้
เงาหางดีนะครับ เดี๋ยวผมเห็นมันไข่จังน้อยนะครับ อ้วนท้วมสมบูรณ์ดี กินหญ้าเก่งเนาะครับ เลี้ยงง่ายตัวนี้นะครับ เงาหางดีนะพี่น้องนะครับ คุณสังเกตบ่ครับ กกหางใหญ่นะครับ หัวหางยาวงามดีนะครับ นมสี่หัวเนาะ
นมสี่ ประกันตำหนิครับตัวนี้
ประกันตำหนิ บ่ถกบ่ถอนเลยพี่น้องนะครับ ส่งฟรีจักกิโลครับ จ่าโต้งครับ
เอา 150 เลยครับ
150 กิโลนะครับผม แม่นี่เฮาตั้งราคาไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้ 60,000 ครับ
60,000 ถ้วนเนาะครับเนาะ
ครับ
60,000 บาทเด้อพี่น้องนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยครบชัดเจน เข้าตำราเลยครับ
ฮู้จัก
นะครับ ความ สันปลาค่อ คอปลาเข็งนะครับ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ในอนาคตพี่น้อง มึงสังเกตครับ ทรวดทรงเพิ่น
หน้าตาก็ดีครับตัวนี้
โอ้ย ยืนสง่าผ่าเผยนะครับ เชิด หัวบ่ตกบ่หย่อนเลยเนาะครับเนาะ
บ่ครับ
บ่จ่อยจักเทื่อครับ ควายตัวนี้ครับ เอา สุดท้ายนี้ก็ฝากเบอร์โทรทางฟาร์มไว้นะครับ
064 ครับ 860 9171 ครับ
ครับผม โต้งปภาวรินทร์ฟาร์มเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อำลาพาจากกันเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ